เมื่อวานป.ป.ช.มีเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ของของนักการเมืองท้องถิ่นต่างๆนะคะ แล้วก็มีรายชื่อที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณเนวินชิดชอบ
ค่ะ
คุณกรุณาชิดชอบนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทางน้องชายของคุณธรรมนัส
ค่ะ
รวมถึงคุณปิติไอปิยะปิตุเตชะด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบัญชีทรัพย์สินของทางคุณเนวินกับคุณกรุณากันก่อน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือ ป.ป.ช. ก็ได้มีการเผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
หรือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งกรณีพ้นจากตำแหน่งและกรณีเข้ารับตำแหน่งใหม่นะคะหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็ยังไม่มีการเผยแพร่บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายกอบจ.บุรีรัมย์คนใหม่แต่มีการเผยแพร่บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของคุณกรุณาชิดชอบภรรยาของคุณเนวินชิดชอบ
ค่ะ
กรณีพ้นจากตำแหน่งนายกอบจ.บุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
อืม
โดยคุณกรุณาได้มีการแจ้งว่ามีทรัพย์สินจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบหก กว่าล้านบาท
อ๋ออันนี้เป็นทรัพย์สินก่อนเข้ารับตำแหน่งใช่ไหมคะ
แบ่ง ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งเป็นเงินสด ห้าแสน บาท เงินฝาก เจ็ด ล้านกว่าบาท
อ
เงินลืงทุน
ม
สิบสาม ล้านกว่าบาท รวมทั้งที่ดิน
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด แปลงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และบุ
เงินลงทุน ร้อยสามสิบเก้า ล้านกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เงินลงทุน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้าน และก็ที่ที่ดินรวม
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด แปลงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และบุรีรัมย์
ค่ะ
มูลค่า ห้าสิบ กว่าล้านบาทค่ะ
อืมแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของบัญชีทรัพย์สินขณะที่ดำรงตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ โดยขณะดำรงตำแหน่งคุณกรุณาแจ้งว่ามีรายได้ระหว่างดำรงตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม ยี่สิบสี่ ล้าน โดยเป็นเงินเดือนเบี้ยประชุมนายหน้ารวม เก้า
เก้าล้าน
เก้าล้านกว่าบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรายได้จากอื่นๆด้วย
เอ่อ ใช่
ใช่
สิบสาม ล้านกว่าบาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยจาก
อ่าใช่
เงินส่วนแบ่งกำไรต่างๆอีกนะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
คะ อันนี้ก็เป็นรายได้ของคุณบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะ มาบัญชีทรัพย์สินของคุณกรุณา
ของคุณกรุณา
ค่ะ
มา
ค่ะ
มาดูของคู่สมรสอย่างคุณเนวินนะคะ
คุณเนวินค่ะ
ได้มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเอาไว้นะคะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านกว่าบาท แบ่งเป็นเงินสด หนึ่งล้านห้าแสนบาท แล้วก็เงินฝาก ห้า ล้านกว่าบาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีเงินลงทุน ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าบาท รวมทั้งที่ดิน
อืม
สามสิบเอ็ด แปลงในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มูลค่ารวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านกว่าบาทนะคะ นอกจากนี้ก็มีสิทธิ์และสัมปทานจำนวน หก ล้านกว่าบาท และก็ทรัพย์สินอื่น ยี่สิบสี่ ล้าน ที่สำคัญในเรื่องของหนี้สินนี่ค่ะมีหนี้สินเพียง
ค่ะ
หนึ่ง
พันเก้าร้อย
พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
อืม
โดยระบุว่าเป็นเงินเบิกเกินบัญชี
ค่ะ
ทั้งนี้คุณเนวินคุณเนวินแจ้งว่ามีรายได้ระหว่างนางกรุณาดำรงตำแหน่งปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
รวม
สี่สิบหกล้าน
สี่อ่าสี่สิบหก ล้านกว่าบาท โดย
ค่ะ
โดยเป็นรายได้จากเงินเดือนเบี้ยประชุมนายหน้า ส่วนรายจ่ายอื่นๆก็ล้านกว่าบาท เป็นเบี้ยประกันชีวิตทั้งหมดรวมทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านกว่าบาทค่ะ
ค่ะเกือบ
ค่ะ
เกือบ โอ้โฮสูงมากค่ะเกือบพันล้านเลยค่ะ
อืมเกือบพันล้าน ค่ะ
เป็นหลักพันล้านกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยทรัพย์สินที่น่าสนใจของทั้งคุณกรุณาแล้วก็คุณเนวิน
อืม
ค่ะ
อืม
ที่แจ้งไว้มี
อืม มีทั้งหมดเก้ารายการค่ะ
ค่ะ
ก็แบ่งเป็นเงินลงทุนห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทเจ็ดแห่ง
ค่ะ
เอ่อ ได้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัดอาคารล้านนามูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาท บริษัทเชียงใหม่อาคารล้านนาจำกัดมูลค่า สิบ ล้าน
ค่ะ
บริษัทล้านนาฮิลจำกัดมูลค่า สิบสอง ล้าน บริษัทเชียงใหม่ไนท์บาซ่าคอนโดเทลจำกัดมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท
อืม
บริษัทเชียงใหม่คอนสตรักชั่นจำคอนสตรักชั่นจำกัดมูลค่า
สิบแปด ล้านบาทค่ะ
สิบแปดล้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีบริษัทอาเซียนจำกัดมูลค่า สิบ ล้านบาทค่ะ บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ที่เหลือเป็นเงินลงทุนในบริษัทหลักค่ะ
อีกสองแห่งนะคะ
อีกสองแห่งนะ
อืม
อืม
คะ
ค่ะ
แล้วก็อีกของคุณเนวินถือหุ้นถือครอง
หรือหุ้น
ถือครองใช่
หุ้น
บริษัทที่ไหน
ค่ะ อีก ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทรัพย์สินของทางคุณเนวินกับ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
คุณกรุณา
กรุณาค่ะ
นะคะ ที่ได้แสดงบัญชี
อืม
ค่ะก็
ต่อต่อ ปปช.
ค่ะก็
หลังจากที่พ้นจากตำแหน่ง
อืม
นะคะ ทีนี้ในส่วนของกรณีที่เข้ารับตำแหน่งก็มีสอง สองท่านที่น่าสนใจนะคะ อย่างที่พูดไปตอนแรกว่าท่านหนึ่งก็คือเป็นน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ อีกท่านหนึ่งก็เป็นพี่ชายของท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ค่ะ
ไปดูกันที่ในส่วนของคุณอัคราพรหมเผ่าค่ะ ซึ่งเป็นน้องชายของน้องชายสุดหล่อ
ค่ะ
ตอนนี้ที่หลายๆคนให้เขาเรียกว่าให้
อืม
น้องชายน้องชายหน้าใส
ฉายาน้องชายสุดหล่อ อ่า น้องชาย น้องชายหน้าใสสุดหล่อของคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ คุณอัคราพรหมเผ่าค่ะ ก็ได้ยื่นเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะคะ กรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยคุณอัคราระบุสถานภาพโสดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านสองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเก้า บาทค่ะ โดยทรัพย์สินส่วนใหญ่นะคะ เป็นที่ดินจำนวน สามโฉนด ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ แล้วก็มียานพาหนะจำนวน สองคัน แล้วก็ยังมีทรัพย์สินอื่นที่มีมูลค่าตั้งแต่สองบาทไอ้สองแสนบาทขึ้นไปนะคะอีกจำนวน
ค่ะ
เจ็ด รายการ ก็ได้แก่มีพระเครื่อง สิบสี่ องค์ แหวนเพชร ห้า ห้าวงนะคะนาฬิกาหรูสี่เรือนปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะคะอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็นอกจากนี้ยังแจ้งว่ามีหนี้สินทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นะคะก่อนที่จะเข้ารับดำรงตำแหน่งก็คือมีอยู่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะโดยระบุว่าเป็นหนี้สินที่เกิดจากการผ่อนรถเบนซ์นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณอัคราเนี่ยก็ยังได้มีการแจ้งประวัติการทำงานย้อนหลังห้าปีไว้ด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนี้เนี่ยได้ทำงานที่ไหนไว้บ้าง
ค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังระบุว่ายังมีรายได้ต่อปีเนี่ยเป็นเงินเดือนจากที่ไหนบ้างแล้วก็ยังมีรายจ่ายประจำต่อปีด้วยนะคะก็แจ้งออกมาให้กับทางป.ป.ช.ทราบเช่นมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอันนี้ต่อปีนะคะ เจ็ดแสน บาท
อือฮึ
ค่ะ
ค่าผ่อนรถยนต์อีก สามแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทรวมรายจ่ายต่อปีทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณอัคราก็ยังได้ระบุต่อป.ป.ช.ด้วยว่ามีพี่น้องร่วมบิดามารดาสามคนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะไปดูกันที่บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะของคุณปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะคะได้ยื่นต่อป.ป.ช.กรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยคุณปิยะแจ้งว่านะคะบัญชีนี้นะคะก็คือมีตนเองมีคู่สมรสอยู่ด้วยอยู่กินกันสามีฉันสามีภรรยานะคะแล้วก็มีบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหนึ่งคน
อืม
มีทรัพย์สินนะคะทั้งสิ้น สองละสองร้อยห้าสิบห้าล้านแหมเกือบเกือบลดเกือบลดจำนวนทรัพย์สินเข้าไปไม่ได้นะคะมีทรัพย์สินทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
อืม
โดยระบุว่าเป็นทรัพย์สินของตนเองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบหก บาทส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นของคู่สมรสแล้วก็ของบุตรนะคะที่ได้แจ้งต่อทางป.ป.ช.รวมถึงระบุว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นเงินลงทุนของตนเองรวมกับคู่สมรสนะคะแล้วก็ยังมีที่ดินของตนเองกับคู่สมรสด้วยรวมทั้งหมดเนี่ยหกสิบรายการด้วยกันโดยที่ดินทั้งหมดเนี่ยอยู่ในจังหวัดระยองค่ะและทรัพย์สินอื่นๆนะคะที่มีมูลค่าตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปเนี่ยก็จะมีในชื่อของคู่สมรสนะคะเจ็ดรายเอ่อเจ็ด เจ็ด จำนวนเจ็ดรายการอย่างเช่นนาฬิกาหรูเครื่องประดับสตรีนะคะนอกจากนี้เนี่ยทางคุณปิยะเนี่ยก็ได้แจ้งว่าตอนนี้เนี่ยมีหนี้สินอยู่ทั้งหมด สามสิบเก้าล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาทค่ะโดยระบุว่าเป็นการกู้เงินจากบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด
ค่ะ
นอกจากนี้ทางคุณปิยะก็ได้แจ้งต่อป.ป.ช.ด้วยนะคะว่ามีพี่น้องร่วมมารดาบิดามารดาด้วยกันห้าคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือจริงๆตามระเบียบตอนนี้คือป.ป.ช.เขาต้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งเข้ารับตำแหน่ง
แล้วก็หลังออกพ้นตำแหน่งพ้นจากตำแหน่ง
อ๋อก็คือเป็นการตรวจสอบทรัพย์สินอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่